การรวมตัวของ 6 ศิลปินต่างวงต่างค่ายแท็กทีมนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่อง เพื่อน ไม่ สนิท เซอร์ไพรส์ถ่ายทำ MV เพลงประกอบภาพยนตร์ ค่าย GDH ร่วมกับ Houston ผู้ผลิตภาพยนตร์เรื่อง เพื่อน ไม่ สนิท ของผู้กำกับน้องใหม่ไฟแรง อัตต้า อัตตาเหมวดี โปรดิวโดย วัน วรรณฤดี พงษ์สิทธิศักดิ์ และบาส ณัฐวุฒิ พูนพิริยะ เซอร์ไพรส์หนักก่อนส่งท้ายปีกับการรวมตัวครั้งใหญ่ด้วยการรังสรรค์มิวสิกวิดีโอในซิงเกิลพิเศษ เพื่อน ไม่ สนิท ซึ่งเป็นประกอบภาพยนตร์เรื่อง เพื่อน ไม่ สนิท ที่นำแสดงโดย โทนี่ อันโทนี่ บุยเซเร่ จำพิสิทธิ์พลเอกพงศ์พิสิทธิ์ ใบปอทิติยา จิรพรศิลป์ ฟลุกธนกรติยานนท์และฟอนณัฐธิชา จันทรวารีเลขา พร้อมกันนี้ยังแท็กทีมกับ 6 ศิลปินคุณภาพขวัญใจวัยรุ่นได้แก่ RI4EVE พิมมาพิกซี่ ไฮเปเปอร์ PLANES อโป789 TRAINEE แทดแอตลาส กีตาร์นิวคันทรีแม้จะมาจากคนละวงแต่ทุกคนก็มาร่วมกันทำเพลงสนุกสนุกออกมาอย่างลงตัว เหมือนกับเนื้อหาของเพลงที่เล่าเรื่องราวของมิตรภาพ และความเป็นเพื่อนที่อาจไม่ได้วัดกันที่ความสนิท หรือไม่สนิท โดย MV นี้ หมูชยนพบุญประกอบ ผู้กำกับที่เคยฝากผลงานอย่างซักซีดห่วยขั้นเทพและเฟรนโซนระวัง สิ้นสุดทางเพื่อนมารับหน้าที่กำกับ MV เพลง ทางด้านของ High Paper Planes เป็นตัวแทนเผยว่า ผมดีใจมากครับที่ได้มาเป็นโปรดิวเซอร์ รวมทั้งเขียนเนื้อร้องและร่วมร้องเพลง เพื่อน ไม่สนิทซึ่งเป็นมิติใหม่ของผมมากๆ การได้มาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ร่วมกับน้องๆไอดอลอีกหลายๆคนเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับผมและน้องๆ ทุกคนเก่งมากทุกคนมีทักษะความสามารถและเอกลักษณ์เฉพาะตัวการมาทำงานร่วมกันจึงสนุกมากสำหรับผมเวลาที่ฟังเพลงนี้แล้วผมรู้สึกนึกถึงเพื่อนเก่าๆเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ได้เจอกัน มันจะยังสนิทเหมือนเดิมไหมหรือจะกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทไป ยิ่งถ้าฟังเพลงนี้แล้วและได้ไปดูหนังมันจะยิ่งทำให้เราอิน เพราะว่าหนังเรื่องนี้พาผมย้อนกลับไปคิดถึงเพื่อนในสมัยเรียนได้ เป็นหนังไทยที่ผมดูแล้วชอบมากๆเลยครับ จึงอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ลองเข้าไปฟังเพลงเพื่อน ไม่สนิทกันนะครับ MV จะฉายให้ชมกันวันที่ 9 ตุลาคมนี้ ส่วนหนังจะเข้าฉายวันที่ 26 ตุลาคมในโรงภาพยนตร์ครับ